สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็จะมาทดสอบนะครับ Glide App นะครับตอนนี้ก็มีฟังก์ชันที่ชื่อว่า Scan Linear Barcode นะครับสามารถที่จะใช้ Glide App ของเราไป Scan Barcode ได้นะครับผมก็จะมาดูตัวอย่างเขานะครับว่าเขาทำอะไรยังไงนะครับเขาบอกว่า Barcode คืออะไรนะครับ เสร็จแล้วก็จะมีตัวอย่าง Barcode นะครับ จากนั้นตรงนี้เขาจะบอกว่า Support Barcode นะครับบาร์โค้ดที่ใช้งานได้ก็จะมีโค้ด 128 นะครับ Text and Number นะครับ ข้อความและตัวเลข โค้ด 39 นะครับ Only Number นะครับ ตัวเลขอย่างเดียวนะครับ โค้ด a bar นะครับ Text and Number นะครับ แล้วก็ GS-1 13 Digital นะครับ Number ตรงนี้นะครับ นี่คือที่ใช้งานได้กับ Glide App นะครับ เป็นรูปแบบนะครับ เสร็จแล้วเขาก็จะโชว์ตัวอย่างว่าการ Scan Barcode ทำยังไงให้เลือก Action นะครับ Scan Linear Barcode แล้วก็ให้ระบุคอลัมน์นะครับว่าจะให้สแกนเสร็จแล้วเอาค่าไปลงที่คอลัมน์ไหนอย่างเงี้ยนะครับ จากนั้นก็จะมีนะครับ step 1 2 3 Troubleshoot นะครับก็มีประมาณนี้ จากนั้นเขาก็ให้ลิงก์ด้วยนะครับ ลิงก์สำหรับเข้าไปสร้างบาร์โค้ดนะครับ ถ้าเราคลิกลิงก์นี้นะครับ ก็จะไปเปิดนะครับเว็บนี้ขึ้นมานะครับ barcode.tech นะครับ -it.com นะครับก็คือสามารถที่จะไปสร้างบาร์โค้ดที่เขา support ก็คือโค้ด128 นะครับ แล้วเราก็ไปลองกรอกข้อมูลจะเอาตัวเลขอย่างเดียวหรือตัวเลขบวกตัวอักษรนะครับ เสร็จแล้วก็กดปุ่ม refresh ก็จะได้บาร์โค้ดขึ้นมานะครับ ก็เอาบาร์โค้ดนี้ไปใช้งานนะครับ หรือทดสอบนะครับ เดี๋ยวผมจะมาลองทดสอบดูว่า Glide App นี้นะครับ ใช้บาร์โค้ดเนี่ยมันจะเป็นยังไงนะครับ ผมก็จะเริ่มจากการเข้าไปสร้าง Google Sheet ก่อนนะครับ ไปที่ Google Sheet ครับ เดี๋ยวมาสร้างชีตกันก่อนเพื่อจะทำเป็น ฐานข้อมูลนะครับใน Glide App นะครับ จากนั้นนะครับเมื่อทำการสร้าง Google Sheet นะครับ ผมก็จะไปที่ Glide App ด้วยนะครับ ก็จะ เข้าไปที่เว็บ Glide App นะครับ Glide App นะครับ glideapp.com นะครับ ในส่วนของ Google Sheet นะครับผมก็จะมาสร้าง Google Sheet 1 ชีตเพื่อทดสอบนะครับ แล้วตรงนี้ผมก็จะตั้งชื่อ Spreadsheet ว่า barcode ก็แล้วกันนะครับ barcode นะครับ เสร็จแล้วนะครับ คอลัมน์แรกนี้ผมจะตั้งชื่อ เป็นชื่อแอปก็แล้วกันนะครับ ชื่อแอป สแกน ชื่อแอปคือ Scan นะครับ บาร์โค้ด จากนั้นนะครับเมื่อมีการสแกนเสร็จผมจะให้นะครับ โค้ดที่สแกนนะครับมาลงที่คอลัมน์ B นี้นะครับ ผมก็จะ ใช้คำว่า สมมติว่าจะเป็นเลข ประชาชนสมมตินะครับเป็นเลขประชาชน 13 หลักก็แล้วกันนะครับ โอเคนะครับถ้ามีการสแกนเสร็จนะครับก็จะให้เลข 13 หลักมาปรากฏตรงนี้นะครับโดยที่เราไป สร้างนะครับเลข 13 หลักขึ้นมาจากแอปนี้นะครับเช่น 1 2 3 4 5 6 7 8 9 นะครับ 10 11 12 13 อย่างเงี้ยนะครับเสร็จแล้วก็ refresh นะครับ เนี่ยทดสอบดูแล้วเราก็เอาบาร์โค้ดตัวเนี้ยนะครับไปส่องดูนะครับ โอเคนะครับเมื่อผม สร้างชีตขึ้นมาแบบนี้เรียบร้อยนะครับในส่วนของ Glide App นะครับผมก็จะเข้าไปที่ Login ครับ แล้วก็ Sign in with Google ตอนนี้ก็ Glide App ก็มีการอัปเดตอะไรหลาย ๆ อย่างนะครับ Could not sign in Google try again นะครับ ไม่ยอม เอาใหม่นะครับแล้วก็พยายามอีกครั้งหนึ่งนะครับเพื่อจะเลือกอีเมลของเรานะครับผมก็จะเลือกอีเมลนะครับ เสร็จแล้วก็อนุญาตนะครับสำหรับคนที่เข้าใช้ครั้งแรกนะครับ อันนี้เป็นการเข้างานใช้งานครั้งแรกเลยนะครับ ก็พบกับโฉมใหม่ของ Glide App นะฮะ เสร็จแล้วก็ Welcome นะครับ คุณชื่ออะไรนะครับ คุณใช้เพื่ออะไรนะครับผมก็บอกว่า for my company for my work นะครับ for myself นะครับเพื่อตัวฉันเองแล้วก็ accept นะครับ โอเคนะครับเราเข้ามาได้เรียบร้อยนะครับตอนนี้ก็พร้อมใช้งานแล้วจากนั้นผมก็จะไปสร้างแอปใหม่นะครับใน Glide App ก็กดบวกตรงนี้นะครับ จากนั้น app name นะครับ app name ตัวนี้ผมก็จะตั้งชื่อว่า Scan Barcode ก็แล้วกันนะครับ Scan Barcode Scan Barcode This app will be used primary on คุณต้องการจะใช้นะครับ Glide App นี้นะครับเริ่มต้นเนี่ยคุณจะใช้กับอะไรนะครับหลักๆเราก็น่าจะใช้กับ phone เนาะ นี่แท็บเล็ตอันนี้เดสก์ท็อปนะครับเราก็เลือก phone แล้วก็ คลิกไปที่ continue นะครับ จากนั้นคุณต้องการจะฐานข้อมูลของคุณนะอยู่ที่ไหนนะครับ ซึ่งจะมีหลายรูปแบบ Excel ก็ได้นะครับ Excel Airtable นะครับ MySQL Other นะครับ CSV นะครับ หรือ Glide Table นะฮะเราก็เลือก Google Sheet นะครับ เพราะว่าผมมาสร้าง Google Sheet เวลาผมก็คลิกไปที่ Google Sheet แล้วก็ continue ครับ เสร็จแล้วก็ให้เลือกนะ Google Sheet ที่เราสร้างไว้ก็คือ Barcode นะครับ ก็กด select ครับ จากนั้นเราสักครู่นะครับก็จะสร้างแอปขึ้นมาให้เรานะครับ เรียบร้อยก็มีทัวร์นะครับ เราก็เน็กเน็กไปนะครับเน็กเน็กไปนั่นนี่เขาแนะนำเรา done โอเคนะครับ เนี่ยพอขึ้นมาครั้งแรกนะครับ เราก็จะมีชื่อแอปปรากฏแล้วนะครับ title ชื่อแอปของเราคือ Scan Barcode นะครับ จากนั้นผมก็จะมาทำง่ายๆก็คือผมจะมาสร้างปุ่มเพื่อจะสแกนเลยนะครับ ก็มาตรงเครื่องหมายบวกนะครับ แล้วก็มาเลือกปุ่มนะครับ ตรงนี้นะครับเนี่ย tap to scan a barcode นะครับ จะอยู่ในกลุ่มของ button นะครับ tap to scan barcode นะครับ ตรงนี้เราก็คลิกหนึ่งครั้งครับ เนี่ยก็จะได้ปุ่มขึ้นมาแล้วนะครับ scan barcode นะครับ จากนั้นนะครับเรามาตั้งค่าตรงนี้นิดนึงนะครับ เนี่ยฝั่งนี้ action คือ scan linear barcode ถูกต้องแล้วนะครับ ตัวนี้ ส่วนคอลัมน์ก็คือข้อมูลเมื่อมีการสแกนจะให้มันไปลงที่คอลัมน์ไหนนะครับ ตรงนี้ผมก็คลิก จะเอาไปลงที่เลขประชาชน 13 หลัก เวลาสแกนเสร็จให้มันไปลงที่เลขประชาชน 13 หลักนะครับ จากนั้นเราก็จะมารันทดสอบกันนะครับ เดี๋ยวผมจะรันทดสอบผ่านคอมพิวเตอร์เลยนะครับ วิธีการนะครับ วิธีการก็คลิกไปที่ Scan Barcode ครับ จากนั้นถ้าเรา test ผ่านคอมพิวเตอร์หรือโน้ตบุ๊กเนี่ยมันจะต้องมีการอนุญาตกล้องนะครับ เพราะว่าจะใช้กล้อง แต่ถ้าใช้มือถือนะครับ มันก็จะเป็นการเปิดมือถือไปสแกนนะครับ ในที่นี้ผมจะใช้โน้ตบุ๊กทดสอบนะครับ ผมก็กดอนุญาตนะครับให้ใช้ เว็บแคมของโน้ตบุ๊กครับ อนุญาตนะครับ เนี่ยมันก็จะขึ้นแบบนี้ขึ้นมานะครับ พอขึ้นแบบนี้นะครับ ตอนนี้ผมปริ้นนะครับ ตัวอย่างบาร์โค้ดนะครับ ลงไปในกระดาษนะครับ แล้วผมก็จะเอามาส่องนะครับ ตรงขีดขีดนี้แหละนะครับส่อง จะมีสีส้มขึ้นนะฮะถ้ามันถูกมันจะเป็นสีเขียวแบบนี้นะครับ แป๊บหนึ่งหายไปแล้วนะครับ อันนี้คืออ่านเรียบร้อยนะครับ พอมันอ่านเรียบร้อยแล้วมาดูที่ชีตของเราครับ นี่ข้อมูลมาแล้วเห็นไหมครับ1 2 3 4 5เห็นไหมครับ เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวลองใหม่อีกนะครับ เดี๋ยวลองเอา เลขอื่นดูนะครับ คนละ QR code ดูเดี๋ยว QR code ตัวที่ 2 ดูนะครับ เรียบร้อยนะครับ เร็วมากนะครับ อ่านเสร็จปุ๊บลงปั๊บเลยเห็นไหมครับเนี่ย1 1 1 2 2 2เห็นไหมครับเดี๋ยวลองอีกสักหนึ่งตัวนะครับ ลองอีกสักหนึ่งตัวสแกน QR code นะครับ ก็จะเปิดขึ้นมาแบบนี้นะครับ เดี๋ยวผมตัวล่างสุดก็แล้วกัน ปึ๊บเขียว พอมันเขียวเสร็จก็คืออ่านเรียบร้อยมันก็จะปิดลงไปเองนะครับ เสร็จแล้วก็ข้อมูลก็จะนะครับมาปรากฏอยู่ใน Google Sheet ของเรานะครับ ตามที่เรากำหนดนะฮะ อันนี้คือเป็นตัวอัปเดตนะครับของ Glide App นะครับที่ทำให้เราสามารถที่จะ Scan Barcode ได้นะครับ แต่รู้สึกว่านะครับเท่าที่ทดลองนะครับ มันก็จะมีจำกัดนะครับ ถ้าจะใช้จริงๆนะครับ น่าจะต้องซื้อนะฮะน่าจะต้องซื้อนะครับเขาให้ทดลองใช้ได้ไม่กี่อันนะฮะ ยังไงก็ไปทดสอบดูนะครับ ถ้ามันเหมาะสำหรับงานของเราหรือธุรกิจของเราก็ซื้อนะครับ ยังไงก็ไปลองกันดูครับสำหรับ Scan Barcode ด้วย Glide App นะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ